สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เราจะมารีวิวนะครับ ผมสั่งไปเมื่อเมื่อวานนะครับ โอนตังไปเมื่อวานก็ วันนี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จากเอ่อ HARA นะครับ HARA HARA ไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เรามาแกะกันเลยนะครับ เขาบอกว่าให้ใช้กรรไกรนะครับ กรรไกรไม่ค่อยคมนะครับ ผมไม่เคยสั่งของแพงขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ มาดูกันครับ มาดูกันครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตากล้องดูใกล้ๆครับ ตากล้อง นี่ครับ ก็เป็นเอ่อ เอล สามสิบเอ็ดนะครับ เป็น HARA นะครับ รุ่น เอช เอ็ม อาร์ หนึ่งครับ ขีด เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ สวยงามครับ เอวเป็นสามสิบเอ็ดนะครับ ผมสั่ง เอล สามสิบเอ็ดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นรุ่นนี้น่าจะเป็นกระบอกใหญ่นะครับ เรามาดูกันนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ ว่างานของ HARA จะทำมาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เรามาดูกันนะครับ โอ้ รู้เพื่อสวยมากครับ สวยครับ นี่ครับ เรามาดูป้ายกันนะครับ นี่ครับ ป้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นหมุดสามเหลี่ยมเงินนะครับ HARA นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ มันโอ้ สวยจริงๆครับ ก็นี่ครับ เป็นเอลสามสิบเอ็ดนะครับ
ใส่ดู
นี่ครับ จะประมาณนี้เลยครับ ก็สวยงามครับ นี่ครับ ตากล้องมาดูมาดูป้ายข้างในนะครับ อันนี้ก็จะสกรีนไว้นะครับ นี่ครับ เป็น HARA นะครับ แล้วก็มี นี่ครับ เป็น เป็น น่าจะเป็นผ้านะครับ น่าจะเป็นสิบสามออนนะครับ ผ้านี่